ผอ.เกษรคำวิโสนะคะ ได้นำเสนอเกี่ยวกับโปรแกรมเสริมสร้างสมรรถนะครูในการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะการคิดวิพากษ์การคิดเชิงวิพากษ์ของนักเรียน ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะขออนุญาต ขอคำแนะนำและข้อเสนอแนะจากผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ก็ก็น่าจะเริ่มจากท่าน <laughs> ท่านคณบดีค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรชวลิตชูกำแพงค่ะ
ครับขอบคุณครับ เอ่อ อย่างนี้เลยนะฮะเริ่มต้นแบบนี้ก่อน เรื่องสองสองท่านเนี่ยคล้ายๆกันเนาะหมายความว่าตัวโปรแกรมวิธีคิดอะไรเนี่ยมันก็จะมีลำดับคล้ายๆกัน ดังนั้นในประเด็นรายละเอียดนั้นเนี่ยผมคิดว่า ผู้นำเสนอคงคงเห็นภาพแล้วแหละว่าเวลาเราเวลาเราวิจารณ์หรือให้ความเห็นเกี่ยวกับโปรแกรมเนี่ยเรามีหลักคิดยังไงเนาะตั้งแต่ความสำคัญขององค์ประกอบแต่ทีนี้ผม ผมสนใจเรื่องนี้ครับคือ เนื่องจากครั้งนี้เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่มันค่อนข้าง เฉพาะเจาะจงเนาะหมายถึงว่าเรา ลงไปที่ตัวแปรตัวเดียวเลยก็คืออยากให้ครูเนี่ยเขา มีความสามารถในการสอนให้เกิด ที่เรียกว่า critical thinking เนาะมันคือมันคือการคิด ซึ่งไอตัวตัวโฟกัสเนี่ยมันก็มีมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งอุปสรรคเนาะ คือข้อดีของมันคือถ้าเราโฟกัสเนี่ย มันก็ง่ายง่ายในการจัดการว่าเราจะพยายามให้ครูเนี่ย มีสมรรถนะที่เรียกว่าจัดการเรียนรู้อย่างไรให้นักเรียน มีสิ่งที่เรียกว่าทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ อันนี้คือความง่าย ง่ายคือมันโฟกัส แต่ว่าความโฟกัสเนี่ยมันก็มีอุปสรรคบางตัวคือพอมันโฟกัสปั๊บเนี่ยมันก็อาจจะไปทำให้ให้เกิดคำถามกับผู้ถูกพัฒนาว่า why ทำไมฉันจะต้องพัฒนาเรื่องนี้ ทำไมผมถามเรื่องนี้ เพราะถ้าถามเรื่องนี้มันจะไปนำผลต่อว่าโปรแกรมเราควรจะมีอะไรบางอย่างไหมที่ไปบอกเขาว่ามันมีความจำเป็น เพราะว่าที่เห็นในโปรแกรมเนี่ยมันคือการกระโดดเข้าไปที่การจัดการเลย มากกว่าการตั้งคำถามว่าทำไมฉันต้องมาพัฒนาเรื่อง critical thinking เนาะ เรื่อง critical thinking นี่มันมีมานานแล้วแหละ ผมยังจำได้เลยว่าตอนดร.ปุ๋ยเนี่ยอยู่อุบลเนี่ยเรียนป.โทเนี่ยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ผมเป็นอาจารย์ที่มหาสารคามเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย เขาก็ทำเรื่องนี้นะ <laughs> ตอนนี้เจ้าปุ๋ยก็อยู่ที่อุบลเนี่ยนะฮะปิยาพรเนี่ย ก็เอาเรื่องนี้มาครั้งนั้นบอกว่าหนูจะทำโปรแกรม ส่งเสริม ครั้งนั้นเขาเรียกว่าคิดอย่างมีวิจารณญาณเนาะมันคือคำเดียวกัน มันคือคำเดียวกัน ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีอะไรมากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะตอนนั้นเนี่ยกระแสของความเป็น เทคโนโลยีมันยังไม่เยอะ ถูกไหมฮะ มันก็แค่ทวิมันก็แค่เรื่องของยุค globalization ยังไม่มีเรื่องของเด็กจะต้องวิจารณญาณอย่างไรใช่ไหมฮะ ซึ่งผมคิดว่าคำนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่กับกับกระแสยุคปัจจุบันโดยเฉพาะมันมีข้อมูลไหลบ่าเยอะมากเลย แล้วมันไม่รู้ว่าอะไรจริงหรือเท็จ ถูกไหมฮะ มันไม่รู้ว่านี่ออนไลน์เป็นบอสหรือเป็นแค่พรีเซนเตอร์ มันมันไม่รู้ไง มันก็ไม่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 มี critical thinking นั่นแหละ หลักของมันก็คือ critical thinking มันคือหลักของมันก็คือเห็นแล้วเชื่อเลยไหม ถ้าไม่เชื่อมีเหตุผลไม่เชื่ออย่างไร ถูกไหมครับ ดังนั้นผมผมก็เลยมองว่าเรื่องแรกเนี่ย พอผมไปดูข้างในเนี่ย มันกลายเป็นว่าหนึ่งคือเรากระโดดไปที่ไปที่อะไรฮะ ไปที่ตัวการจัดการเรียนรู้เลย ถ้าในมุมผมเนี่ย ผมอยากจะถามผู้วิจัยด้วยซ้ำว่า ณวันนี้เนี่ยผู้วิจัยมองว่าคำว่า critical thinking เนี่ย มันคืออะไรกันแน่นะฮะซึ่งซึ่งผมไปดูข้างในเนี่ยมันมันกลับกลายเป็นตัวกระโดดไปทั้งให้สถานการณ์ให้นู่นนี่นั่น ให้สถานการณ์ที่นั่นมันคือกระบวนการที่ครูจะจัดถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นผมผมผมมองว่าทำไมเราไม่เริ่มต้นจากการไปพัฒนาโปรแกรมให้ครูเห็นว่ามันมีความจำเป็น คือหมายความว่าต้องทำให้ครูรู้สึกว่าฉันปล่อยให้เด็กฉันเนี่ยฟังอะไรโดยไม่คิดไม่ได้ ฉันปล่อยให้เด็กฉันเชื่ออะไรโดยไม่ตั้งคำถาม หรือสร้างสรรค์ใหม่ๆไม่ไม่ได้ดังนั้นมันมันมันผมจึงจึงย้อนกลับไปที่ว่าหนึ่งอ่ะผมอยากจะให้มีตัวโปรแกรมนี้เนี่ยหนึ่งก็คือผู้วิจัยต้องชัดก่อนว่าคำว่า critical thinking ในในครั้งนี้มันคืออะไร คือข้างในเนี่ยผมไปดูบทที่สองแล้วมันยังมันจะยังไม่ชัดเนาะทีนี้พอมันคืออะไรเสร็จปั้งปั๊บเนี่ย ประเด็นที่สองก็คือมันถ้าเราจะไปปลูกฝังให้ครูไปสร้างให้ครูมีสมรรถนะเนี่ยผมคิดว่าอย่าเพิ่งไปกระโดดที่การจัดการเรียนรู้เลย ให้ไปกระโดดที่ว่ามันมีความสำคัญอย่างไร เพราะว่าข้างในเนี่ยคอนเทนต์คุณกระโดดไปที่การจัดการเรียนรู้เลย ยิ่งโดยเฉพาะเอาเหตุการณ์ปัจจุบันใช่ไหมครับ โอ้ล่าสุดแม้แต่เด็กมมสนะครับ ประมาณหกสิบรายนะครับ โดนมิจฉาชีพโทรศัพท์ไป โทรศัพท์ไปเพื่อที่เด็กมิจฉาชีพทุกวันมันรู้หมดนะฮะ กลุ่มคนที่มันจะมิจฉาชีพได้คือคนไกลพ่อไกลแม่เพราะไม่รู้จะถามแล้วก็โทรมาแล้วก็ต้องโอนเงินคนที่สองกลุ่มคนที่สองก็คือวันที่หนึ่งตุลาครับ ณวันเกษียณมีคนเกษียณเนี่ยนะครับ ในประเทศไทยมันจ้องแล้วครับ โทรไปเลยครับว่าคุณยังมีเรื่องบางอย่างจะต้องดำเนินการใช่ไหมครับ นี่คือ critical thinking ครับ นี่คือไม่วิจารณญาณให้ดีถูกไหมครับ ต้องเอาเหตุการณ์นี้ครับ ไปปลูกฝังให้ครูและให้ครูออกแบบถูกไหมครับ ดังนั้นผมยังไม่เห็นกิจกรรมในโปรแกรมนี้ มันมันกลายเป็นกระโดดไป อันนี้ประเด็นประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ย เราเอา critical thinking เนี่ยไปวางให้ครูเลยเนี่ย คือ critical thinking มันไม่ได้เกิดเลยครับ มันเป็น higher order thinking เนาะ แปลว่าคนจะ critical thinking ได้ มันก็ต้องมีความเข้าใจวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่า แต่ว่าดังอย่างนั้นผมกำลังมองว่าโปรแกรมนี้ถ้าจะกระโดดไปที่ critical thinking เลย มันต้องอยู่ภายใต้ assumption ที่ว่าครูต้องมีความสามารถในการจัดการคิดขั้นพื้นฐานให้ได้ก่อน ถูกไหมฮะ ไม่ใช่แบบเหมือนเราบอกว่าอ้าวนักเรียนคิดวิเคราะห์เป็น แต่ว่ายังไม่อะไรครับ รู้เลยว่าเข้าใจคือยังไง ตีความเป็นยังไงถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่าผอเนาะมองว่าจะทำโปรแกรมนี้พัฒนาครู ตัวตัวลูกค้าของของโปรแกรมนี้จะต้องเป็นครูที่เข้าใจการจัดการสอนคิดขั้นพื้นฐานก่อน แต่ถ้าไม่มีเป็นโปรแกรมทั่วไป มันควรเป็นไล่ระดับครับ ควรเป็นระดับว่าหนึ่งโปรแกรมนี้ฝึกพื้นฐานยังไงให้กับครูว่าการคิดพื้นฐานอย่างนี้แล้วค่อยเป็น critical thinking อันนี้จะดี ดังนั้นผมว่า assumption ของการผู้ใช้หลักสูตรเนี่ยจะจะสำคัญมากสำหรับโปรแกรมนี้ อันนี้คือประเด็นที่สองนะครับ ส่วนส่วนประเด็นที่ที่สามเนี่ยผมผมเอ๊ะผมเอ๊ะกับกับวิธีการทำวิเคราะห์องค์ประกอบเนาะคือในงานวิจัยเนี่ยเราไปวิเคราะห์องค์ประกอบ แต่ว่ามันที่ข้างในมันไม่ใช่องค์ประกอบครับ มันเป็นลำดับขั้นของการสอน คือถ้าเป็นองค์ประกอบมันขึ้นอยู่ว่าเช่นเราอยากรู้ว่า critical thinking มันมีอะไรบ้างที่มันที่มันที่มันอาอาจจะ matching กับตัวทฤษฎี หรือมันอาจจะมีอยู่ในในพื้นที่จริง แต่ว่าคนคนแก้ปัญหาไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าเราเรากลับไปเอาขั้นตอนเช่นให้สถานการณ์หรือนู่นไปวิเคราะห์องค์ประกอบ มันก็จะกลายเป็นว่าจริงไม่ใช่องค์ประกอบ ข้างในเนี่ยมันคือลำดับขั้นการสอน ถ้าองค์ประกอบมันไม่มันไม่ได้มีลำดับขั้นครับ ก็คือผมผมก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยในมุมผมมันต้องกลับไปถามว่าองค์ประกอบองค์ประกอบอะไร ถ้าองค์กรจะรู้คือมันมันต้องพูดถึงว่านิยามว่า critical thinking มีห้าเอ่อมันก็ต้องไปถามองค์ประกอบว่าเออแบบนี้ควรจะจัดแบบนี้ไหม แต่ทีนี้ปรากฏว่าองค์ประกอบมันถูกมัน fix เพราะว่า critical thinking มันไม่ได้ fix วิธีการสอนนะครับ สอนแบบไหนก็ได้ถูกไหมให้เขาคิดเป็นวิพากษ์ก็ได้ วิจารณ์ก็ได้หา case study มาก็ได้ ให้เกิดปรากฏการณ์อะไรก็ได้ถูกไหมครับ เอาเรื่องจริงมาก็ได้ ดังนั้น ดังนั้นมันมันจึงกลับไปที่ตัววิเคราะห์องค์ประกอบเนี่ยมันไปพบว่าองค์ประกอบมันกลายเป็นไม่ใช่องค์ประกอบ มันคือลำดับขั้นการสอนครับเนาะผมผมก็เลยมองว่าถ้าถ้าจะให้ดีเนี่ยตรงนี้จะต้องชัดก่อน ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ตัวตัวตัวคอนเทนต์สรุปก็คือหนึ่งผมอยากให้ชัดเจนเรื่องนิยามมันคืออะไรสองมันควรมีลำดับขั้นไหม แล้วก็มี assumption ของผู้ที่เป็นลูกค้าของโปรแกรมนี้ไหม ถ้าเป็นครูที่จะเน้นนี่อาจจะเป็นครูที่ผ่านการสอนรู้จักการสอนการคิดขั้นพื้นฐานมาแล้ว และสามที่สามก็คือมันควรวิเคราะห์องค์ประกอบว่ามันควรจะปรับตรงลำดับที่หนึ่งไหมว่ามันเป็นองค์ประกอบหรือมันเป็นมันเป็นการวิเคราะห์ลำดับขั้นตอนการสอน เพราะข้างในมันเป็นลำดับขั้นตอนการสอนครับ อันนี้คือที่มาที่ไป ส่วนข้างในเนี่ยผมผมเหลือแค่อีกรอบเดียวเนาะรอบนี้ผมเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ